เคยงงไหมคะทำไมพวกที่เป็นโค้ชเนี่ยวิธีการพูดต้องกระโดดโลดเต้น ต้องโกรธ ต้องเครียด ต้องกระตุ้นจำฮิตเลอร์ได้ไหมคะ ลองดูคลิปนี้ของฮิตเลอร์สิคะ นี่เป็น speech ของฮิตเลอร์ตอนที่พยายามที่จะทำให้ทุกคนลุกขึ้นมา เพื่อที่จะจัดการกับคนยิว
Noch! Ich weiß es, meine Kameraden, es ist euch wohl oft schwer gefallen, wenn ihr meintet, es müsse nun ein Wandel kommen, und er kam nicht und immer wieder musste an euch der Appell gerichtet werden. Es muss weitergekämpft werden, es geht nicht, ihr dürft nicht handeln, ihr müsst gehorchen, ihr müsst euch fügen, ihr müsst euch diesem unerhörten Zwang beugen.
ถ้าดูแล้วก็จะเห็นว่าหลักการของการกระตุ้นเนี่ยค่ะ คนที่จะต้องทำแบบนั้นเนี่ยจะต้องมีเขาเรียก jumping rhythm สูง คือจังหวะของการกระโดดกระโดดในตัวสูง ในการพูดต้องใช้ punching สูง แล้วก็ในการพูดต้องเป็น impactive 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 เท่านั้น ให้ดูคลิปตัวอย่างค่ะของ Leonardo DiCaprio นะคะ ในเรื่อง The Wolf of Wall Street ลองดูคลิปนี้สั้นๆค่ะ เราจะเห็นว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันกับฮิตเลอร์มีลักษณะของการพูดและการเคลื่อนไหวที่เหมือนกันเลย และลองเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เป็นโค้ชดูสิคะว่าใช่ไหม
So you listen to me and you listen well. Are you behind on your credit card bills? Good. Pick up the phone and start dialing. Is your landlord ready to evict you? Good. Pick up the phone and start dialing. Does your girlfriend think you're a fucking worthless loser? Good. Pick up the phone and start dialing. I want you to deal with your problems by becoming rich.
ท่านที่สนใจอยากพัฒนาการนำเสนอของตัวเอง พูดให้มันได้ถูกจุดนะคะ ว่าในการพูดครั้งนี้เราต้องการที่จะสร้าง Impact แบบนี้ สามารถติดต่ออลิสาได้ทาง Facebook Page นะคะ Image Matters Asia แล้วก็ TikTok Instagram YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ แล้วพบกันค่ะ